ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม
เธอไม่น่าจะรู้ว่าเจ็บเพียงใด
เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอ
อยากไป ของ
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
ฉันผิดอะไรบอกใช่ไหม
เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ
ฉันก็รักฉันจะเป็นฉันจะตาย
เธอไม่ต้อง เธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม
เธอไม่น่าจะรู้ว่าเจ็บเพียงไร
เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไปครอง
รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ
ฉันก็รักฉันจะเป็นฉันจะตายบอกซ้ำๆว่าเขาเข้าใจไหม